ไปประเด็นฟังดิไปยังเลยเล่นแต่โทรศัพท์เล่นแต่ iPad ทั้งวันทั้งคืนดูงานอยู่นี่ไงดูงานงานอะไรเนี่ยงานนี่เขาเพิ่งส่งมาเฮ้ยทำอะไรมาวะทำไมดูขุมก่อนกว้างจังช่วงเนี้ยโอ้ก็นอนดึกไงกว้างมากนล้วเนี่ยดูมันแผบเลยว่ะมันโดนแสงไฟเยอะเ่ย ดกคุณใช้อะไรไอุอ้ยหน้าดีอืม้ย<อ>คุณใช้คุณใช้อะไรอะ่ะเฮ้ยนี่ไฮยาดาโกวีซี C, วิตามินไฮยาลูโรนิกเอซิดเซรัม่มไฮยาดาใช่เซรัมมร่มบำรุงผิวหน้าช่วยลดกระชับรูมขนที่คุณกำลังเป็นกว้างๆอยู่นะอตอนนี้ขนหายและควบคุมความมันที่คุณกำลังมันเยอะมอยูตอนนี้นอุดมไปด้วยโก v วีซีวิตามินจากธรรมชาติ เต็มเปี่ยมจริงว้าจะธรรมชาติด้วยอ่ะอย่ามัวแต่เล่นในแผลเล่นโทรศัพท์รีบๆเอาไปใช้ให้มันหายเฮ้ยทำไมให้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันเป็นมุกโอ้ยเกือบเอากลับแต่กองเปล่าอันนี้ผมทดลองให้คุณดูคุณเอามือตรงนี้มาตบตๆมันไม่เหนียวหนือนาด้วยไงใช่ใช่ใแห้งแล้วนี่อ่าทาไปเดียวแห้งเลยเอาไปใช้อืมหอมด้วยมีกี่ขวดเนี่ย ให้ขวดเดียวมีสีขวด3ามขวดผมใช้เอ้ยผมขอหมดเลยไม่ได้หรอคุณไปใช้ตัวนี้ก่อนผมให้คุณแน่นอนอูนน้วไหนๆผมขอดูใกล้ๆสิไหน,นอยู่เฉยๆสิโอ้ยต้องใช้ต้องใช้ถ้ามันหมดทําไงอ่ะหมดเมากับผมผมซื้อให้ซื้อให้ถ้ามันหมดเมาวกับผมอยู่อยู่ในห้องเอาเลยเมากับผมเลยอยู่ในห้องเซมใช่ไหนดิ หมูหมันมากเลยไปกลับรีบๆกลับไปใช้แต่ของดีกลับบ้านแล้วผมกลับแล้วคุณกลับบ้านไครบ้านผมผมกลับไงกลับละขอบคุณมากนะไปรออยบนห้องนะห้องใครห้องผมนี่แหละกลับบ้าน